จากใจคุณพ่อถึงนมยี่ห้อดัง หยุดเอาหลอดกระดาษมาใช้ได้แล้ว ในยุคนี้เทรนด์หนึ่งของธุรกิจที่ต้องยึดถือเป็นระดับต้นๆเลย นั่นก็คือการรักโลก รักสิ่งแวดล้อม ดังเช่นธุรกิจนมกล่อง โดยบางยี่ห้อนั้นหันมาใช้หลอดกระดาษแทนหลอดพลาสติกเพราะย่อยสลายง่าย แต่อย่างไรก็ตาม ได้มีสมาชิกพันทิป .com รายหนึ่ง ที่เป็นคุณพ่อลูกสามได้ออกมาบ่นถึงปัญหาหลอดกระดาษ ซึ่งได้อธิบายว่าบริษัทผลิตนมต้องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม แต่สินค้าที่ออกมาจริงๆกลับไม่ตอบโจทย์ของลูกค้าเอาเสียเลย พอลูกชายตนนั้นอายุ 2 ขวบ และพฤติกรรมเด็กเล็กกับการดูดนม มักจะต้องเจอก็คือการกัดหลอด อมหลอด และดูดช้า เมื่อมีพฤติกรรมแบบนี้ผลคือหลอดเสียสภาพก่อนที่นมจะถูกดูดจนหมดกล่อง ดูดต่อไม่ขึ้นทำให้ต้องทิ้งนมที่เหลือด้วย คนเป็นพ่อเห็นแล้วก็เสียดาย นอกจากนี้แต่ละหลอดก็เสียสภาพไม่เท่ากัน ถ้ากล่องไหนแช่เย็นมา หลอดก็ยุ่ย กล่องไหนเอาไปติดรถไว้หลอดก็เปื่อยอย่างไวส่วนสาเหตุที่ตนซื้อนมนี้มาให้ลูกกิน เพราะเห็นว่ามันลดราคาในช่องทางออนไลน์ และไม่รู้ว่าผลิตภัณฑ์จะใช้หลอดที่แย่ขนาดนี้ แม้จะไปร้องเรียนบริษัทแล้ว แต่อีกฝ่ายก็เงียบไม่ตอบอะไรกลับมา อยากจะบอกบริษัทว่าจะทำอะไร ต้องศึกษาพฤติกรรมการใช้ของลูกค้าด้วย หลังจากกระทู้นี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็ได้มีคอมเมนต์จากชาวโซเชียลระบุว่าเจอปัญหาเช่นเดียวกันนี้อีกหลายรายเลยทีเดียว